สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาเตโชนะคะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ หนึ่ง ห้องกอไก่ รุ่น สี่สิบสี่ เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ได้รับมอบหมายงานจากอาจารย์ชมชื่นแสนใจกล้านะคะ ให้ไปขอพรปีใหม่คุณพ่อคุณแม่เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะคะ
แม่ยอมลำบาก เพราะอยากให้ลูกสบาย เหนื่อยกายเหนื่อยใจไม่ยอมพ่ายต่อโชคชะตา นอนดึกตื่นเช้า กลางวันเอาใจลูกค้า เรียนน้อยแรงด้อยราคา อาชีพแม่ค้าก็ต้องจำทน
ค่ะสำหรับความรู้สึกก่อนทำนะคะ ก็รู้สึก
สู้ไปไม่
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่จะได้ทำ
บน อดทนเพื่อลูกเรื่อยมา
กิจกรรมนี้นะคะ ก็ไม่เคยทำมาก่อนค่ะให้ที่จะ
แม่อยากเห็นใบปริญญา
ถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่แลกมา จากเหงื่อคนจน เห็นลูกสู้แท้
เก้า
ครับ
ใจแม
ปีใหม่ก็อ่ยู่ดีมีแห้ง
ก็สุขเหลือล้น ไม่ยอมให้ลูกอายคน
พ่อแม่พ่อก็แม่ ความสุขหลายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สู้ทนหาเงินส่งเรียน
เจ้าเจ้าเอาลูกก็เฮออยู่ดีมีแห้งเฮอตั้งจือ
สิ้น เดือนเหมือนดังกับแม่
เรียนปีใหม่นี่ก็เฮอสมความมุ่งมั่นปรารถนา
สิ้นใจ
คิดสิ่งเลยกะ
บางครั้งไม่พอใช้
เฮออยู่ดีมีแห้งเฮอเรียนเฮอจบได้เฮอพ่อแม่ได้เบิ่งพาใส่
จ่าย ยืมเงินรายวัน
เฮอตั้งจือเรียน
ดีมีแห้งผลไม้อืมได้
แลกด้วยน้ำตาจึงได้เงินมาเป็นค่าเรียน
ดีเจอหลายที่รู้มาเอ็ดกิจกรรมกราบพ่อกราบแม่ในมือปีใหม่ เธอลูกอยู่ดีมีแห้งเธอตั้งจือเฮน เธอ เธออยู่ตลอดปลอดภัยตลอดปีใหม่นี้
อืมพอก็คือการเธอรู้อยู่ดีมีแห้ง เธอตั้งเจอเหตุ
ดีเจอหลาย
อืมพอกับแม่ก็ดีเจอหลายที่รู้มาเฮ็ดก็ได้
ลูกมากราบมาเมื่อปีใหม่ก็ดี เธอเจริญรุ่งเรืองต่อต่อไป
ค่ะสำหรับความรู้สึกหลังทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็รู้สึกดีมากค่ะที่ได้ทำนะคะเพราะว่าก็ขอบคุณอาจารย์ชวนชื่นแสนใจกล้ามากๆนะคะ ที่ให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะ ที่จะทำให้ลูกๆนะคะ กล้าแสดงออกกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
หวังว่าลูกคงภาคเพียร สม บที่แม่ตั้งตา แม่คอยสานต่อนับตั้งแต่พ่อเจ้า